ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับประเทศกัมพูชานะครับ อันนี้คือ ขั้นตอนที่สองนะ ก็เมื่อกี้ที่ผม ไอ้ลงคลิปที่แล้วก็ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะบายสีสู่ขวัญ อันนี้เป็นขั้นตอนที่สอง เพราะมันมันมีหลายขั้นตอนมากเลยครับ นี่เขาก็จะตั้งโต๊ะแบบนี้นะ แล้วก็แขกเนี่ยเขาบอกกันเยอะมากเป็นพันนะครับ อ่ะแล้วเราก็จะเดินเข้าไปเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นพ่อครู <laughs> พ่อครูที่มาเรียกบายสีสู่ขวัญให้กับคู่บ่าวสาว นี่ นี่ครับ แอบมาก่อนเขาเลยนะแม่รู้จักวิรู้รู้ไหมเขาทำอะไรเขาทำอะไรนี่
เขาจะมา
ฮะเขาทำอะไร
สมปลึงสมปลึง
อ๋อเขาเรียกว่าบายบายสีสู่ขวัญใช่ไหม
ยังยังยัง
ยัง อันนี้อะไรอ่ะ
นี่น้องกัดเซาะสั้นกัดเซาะ
เอางานบวชหรืองานแต่ง
ทั้งปวดทั้งแต่
<laughs> อุ้ยโอ้รองเท้าหลุดครับ โอ้ นี่เจ้าสาว นี่เจ้าสาวนี่นี่ดูพิธีครับ พิธีงานแต่งอันนี้ โอ้ ผมก็บอกไม่ถูกนะ ว่า โอ้ ดูนั่ง อันนั้นก็เพื่อนเจ้าบ่าว เขานั่งกันแบบ นี่ เจ้าสาวมานั่งอยู่นี่ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับงานแต่ง ประเทศ เพื่อนบ้าน ประเทศกัมพูชา งานแต่งนี่อลังการเลย ดูนั่งดูนั่งแต่ โต๊ะเก้าอี้ก็รู้เนาะ โอ้ เดี๋ยวเราเดินมาดูที่ครัวดีกว่าครับ <coughs> เราก็ดูการ พิธีเขาเราเดินมาดูที่ครัวว่า จะเป็นเหมือนทางบ้านเราหรือเปล่า <laughs> โอ้บานโอ้ย จำเรียบโซบาท บานเสดยบานโอ้ย โอ้ <laughs> อันนี้ก็เหมือนมันก็เหมือนกับแถวบ้านเรานะครับก็ทำครัวทำอะไรก็ปกติกันนะ สับพริกอ่ะ อันนี้ก็สงเมนูสงสัยจะเป็นไก่ทอดหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ มา เราเข้ามาดูกัน วันนี้เมนูไก่ โอ้ โอ้ดูปลา
โอ้ยจ้า โอ้ยจ้าโอ้ยล่าโอ้ยลูก
โอ้ อุ้ย โอ้ทำเป็นโอ้ยดูดูดูทอดปลาเป็นกระทะเลยโอ้ โอ้ เอฟ ซี ดูโอ้ยปลาตัวใหญ่ๆด้วย โอ้
เต้ ปลาใหญ่ เต้จ้ะเตรียมกันเต้จ้ะ
ไตรปันนังกาได้
ต้องก่อนได้
เออ
เจ้าไทยเมียนเก่งนะ เมียนไหมล่ะ
อู้ละไอ เดี๋ยวยายไอชกยายกึดยายฉัน
ได้แม่น
ไอ
បាទសូម អញ្ជើញ
ไตรเวเมียนแต่ไล
ลายอ่ะ
ไลไลไล
កូន
นี่ไตรปเนมากิโลไอ
អស់គ្នា
แปดสิบบาทมาร้อย
พ่อวันนี้เรามาร้อยอ่ะนี่มาเมินเนาะ
ไอ้มาร้อยเลยเองโอ้ผ้าผ้าแต่เนี่ยจ้า
ไปน้องนี่บ้านนี่แม่
โอ้ อันนี้อันนี้เสยได้นี่
ต้มยำ
ต้มยำ อันนี้อู้ต้มยำเป็นกระทะเลย เอฟ ซี เออดูสิมาวันนี้ไม่ผิดหวัง มีแต่อาหารอร่อยอร่อย
មក សូមអញ្ជើញមេបា
อู้ถ้าไม่เข้าครัวนี่ไม่รู้เดี๋ยวทำอาหารเป็นกระทะ
បាទ ហើយ ក៏សូម អញ្ជើញ អ្នកដឹកដៃ
<laughs> ทำอาหารเป็นกระทะเลยครับนี่
អឺ អ្នកដឹកដៃ គូ កំមុំ
โอ้เดินมา อืม เฉพาะแต่เมนูปลาช่อนทอดนี่ก็สุดยอดแล้วสุดจัดแล้ว มาวันนี้ไม่ผิดหวัง นี่ ดูปลา
ហើយ ដល់ពេលពិធី ត្រូវកាត់សក់បកសេរីហើយប៉ុន្តែយាយយាយ
นี่ครับ โอ้แจ๋วเลยครับ
លោកយាយណា លោកយាយ ឡើងខំនេះមក
สวยงาม
កុំឲ្យចន្លោះឯនេះ
เฮ้ย
ឡើងខំនេះមកជិតយាយពីរនាក់នេះអឺ
เดี๋ยว
អូមកជិតយាយយាយពីរនាក់នេះ
ทำไมต้องเด็ด
បាទឡើងមកពេញបើអីទៅទៀតណា
ทำทำไมทำไมต้อง
អត់មានមកទៀតណា
เออสะเดาสะเดาทำไมต้องแบบ อะไรอะ
គេថា
ไม่กระบะอ่ะนี่
អូតែគាត់ថាណាមូលឲ្យមកមុនទៅ ងាកមក ក្រោយក្រោយទៅ
อ๋อจะยำ โอ้จะยำสะเดาครับวันนี้ได้กินยำสะเดา <laughs> กินยำสะเดาที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้ว ประเทศกัมพูชาครับ ยำสะเดาคือเขาเขาเขาจะยำนะจะยำกับปลาปลาช่อนนี่แหละ
បាទ សូម ត្រៀម តទៅទៀត អ្នកកណ្ដោក៏ឡើងទៅ លើ
โอ้ยแจ๋วเลย
ហើយអ្នកដដៃ
อืม
ដដៃ គូកំមុំមកទៀត
อู้ จับทอดจับทอดเลย
ដដៃគូកំមុំ
เออ
ហើយមេបាមេបាពូនកំឡោះមេបាគូកំឡោះមក ជួបជុំគ្នា ហើយ
ดูดู มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ក៏ សូម
โอ
គោរពអញ្ជើ
้
ញដល់លោក
แจ๋วเลยครับ
តែមកឡៃអត់ទៅហឺ
นี่
ដល់លោកខុនសាល់ហើយស្រីសិទ្ធកំឡុតបាទសូមអញ្ជើញមកទៀតណាលោកខុនសាល់មកនៅទៀត
<laughs> อื
បាទលោកខុនសាល់
ม
ហើយស្រីសិទ្ធកំឡុត
ตีบะสะอาดเต้
ជើញឡើង មកលើ អឺ
ทอดใจให้เจียให้
ឆាកកាត់ សក់នេះណា សូមជើញឡើងមកលើ
<laughs> ดูแม่ครัวครับแม่ครัวทำกับข้าววันนี้จะได้กินยำสะเดานะครับผม
ไทยน่ะ
បាទ បាទសូម អញ្ជើញ លោកលោកខុន សាល់
เดี๋ยวผมจะจะจะถ่ายให้ดูนะ
ហើយលោកស្រី
<laughs>
សិទ្ធកំឡុតជើញមកទៀត
ว่ายำสะเดาเขาจะทำยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาคอยติดตามต่อไปครับ
ហើយ បងប្អូនជីដូនជីតាទាំងអស់ដែលអមដំណើរនៃកិច្ចកម្មវិធីក៏សូមគោរពអញ្ជើញ
เดี๋ยวเราก็จะไป
រួចនៅដល់ណារួចហើយអញ្ជើញ មក
นั่งต่อครับ นั่งในซุ้ม นั่งพิง อยู่ประเทศเพื่อนบ้านครับคุยกับ เราก็มาถ่ายแม่ครัวถ่าย มีอยู่ที่ กัมพูชาอยู่ที่เขมรดูสิ ไอ เครื่องเสียงเครื่องขยายเขานี่ต้อง มีไอ อะไรนะชาร์จนะ ไฟฟ้านะ
បាទ
โมคณะตุคณะ
អូម៉ាត់មកពីថៃបាទ
โมไปไทย
បាទ
โอ้
អូអានេះមិនមិនមួយនេះឯងបាទ
ยังยังหน้าโซลบอลดูขนอ
អូនោះថៃអត់យ៉ាអត់ មានលុយបាទ
อ่ะ อ่ะเมียนุ้ย
បាទ
โอ้โอ้เต้จ้าโอ้เต้
ស្នំមានមានលុយ
สนามโมไตรโอ้บาโบบาติงบาโดเต้ เออในมือตะกบาลเด้งเตอ โน่ยเมียนไตรรองไม่รู้สนามหน้าไอ้นี่มอดยาเต้ โอ้โซลบอลลูเนาะ
ហើយ កូនចៅដែលត្រូវយកទឹកជូនតាយាយណា កូនចៅដែលត្រូវយកទឹកដៅទឹកត្រជាក់ ជូន តាយាយយក មក
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
យក ជូនគាត់ ម្នាក់ម្ដង។